คำว่าบุญคำนี้นี่ยิ่งใหญ่มาก เดี๋ยวนี้เพี้ยนเสื่อมผิดไปจนกระทั่งไกลลิบเลย เข้าใจคำว่าบุญเป็นกุศล ผิดถนัดเลย ถ้าคุณเข้าใจว่าบุญเป็นกุศลเมื่อไร คุณจะไม่ไม่มีทางปฏิบัติธรรมบรรลุนิพพาน เพราะบุญนั้นทำงาน เป็นพลังงานในปัจจุบัน ทำงานฆ่ากิเลสอย่างเดียว ฆ่าเสร็จหายไป ไม่สะสมเลย แต่ถ้าไปเข้าใจว่า บุญเป็นกุศล กุศลนั้นสะสม ทำแล้วเป็นอันทำ ทำแล้ว สะสมเป็นวิบาก นะกุศลนะ เป็นสิ่งเป็นความดีงามเป็นโลกียะ ส่วนบุญนั้นเป็นโลกุตระเป็นความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าในศาสนาพุทธศาสนาเดียว ศาสนาอื่นไม่มี